ครับดีฮะ อีกสิบกิโลครับ
พี่ตูนอยากขอบคุณคนไทยทั้งประเทศยังไงบ้างคะ
โอ้ยอยากขอบคุณมากๆเลยที่ ที่ส่งกำลังใจผ่านเป็นทั้งข้อความแล้วก็เป็นทั้งการบริจาคนะครับมันมีความหมายว่า ทุกคนเห็นด้วยกับการที่เราอยากจะ เห็นด้วยกับปัญหาตรงนี้เห็นด้วยกับการที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆเกี่ยวกับโรงโรงพยาบาลรัฐบาลทั่วประเทศอยากให้มันดีขึ้นจริงๆผมทำเพื่อเป็นตัวอย่างว่ามันมีปัญหาอยู่และปัญหามันจะต้องถูกแก้ด้วยพวกเรารัฐบาลก็ช่วยอยู่แล้วแต่มันไม่ไม่เพียงพอยังไงทุกคนพอรู้ปัญหาแล้วทุกคนมาช่วยกันแบบนี้ปัญหาคือตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้ต่างหากแต่พอรู้แล้วภาพที่เกิดขึ้นอย่างที่ทุกคนเห็น ทุกคนอยากจะช่วยคนไทยด้วยกัน ทุกคนอยากจะให้มันดีขึ้น ถ้ายิ่งรู้เยอะเท่าไหร่ มันก็เป็นตัวตั้งและคูณด้วยเงินจำนวนน้อยๆสมมุติคนรู้สิบล้านคน เราคนละสิบบาทเราก็จะได้ร้อยล้านไปช่วยสักสองที่สามที่ได้ต่อเดือนล่ะถ้ามันทุกเดือนเราได้ได้เงินร้อยล้านไปช่วย คนละสิบบาทเองถ้าสมมติสิบล้านคนเห็นด้วย ใช่ไหมครับมันก็ต่อยอดไปช่วยโรงพยาบาลอื่นๆได้อีก ทีนี้ คุณภาพชีวิต ของของคนไทยจะดีขึ้นการรักษาจะดีขึ้น นั่นหมายถึงว่ารอยยิ้มการสร้างงานการศึกษาอะไรมันก็จะดีขึ้นตามไปด้วยแต่สุดท้ายแล้วที่ผมออกวิ่งก็คืออย่าใช้โรงพยาบาลกันเยอะเลยเรามาดูแลสุขภาพกันด้วยโรงพยาบาลเป็นแค่ปลายทาง สุดท้ายแล้วต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองกันก่อน แล้วก็ โรงพยาบาลก็จะไม่ต้องเหนื่อยกับการที่ต้องรักษาดูแลสุขภาพตัวเองด้วย นั่นคือต้นทาง นั่นคือต้นทางขอบคุณมากเหลืออีกสิบกิโลเมตรผมว่าผมน่าจะถึงแน่นอน ก็ขอบคุณจริงๆตลอดสิบวันไม่ไม่คิดเลยว่า ไอ้สิ่งที่เราคิดอยู่คนเดียวที่บ้านคิดจะ ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่คิดเลยว่าพอ ผ่านมา ประมาณ เดือนกว่าๆจากวันแรกที่คิดจะทำนะครับ มันจะรวมคนได้มากมายขนาดนี้รวมใจคนได้มากมายขนาดนี้ก็ หวังว่าโครงการนี้ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็อยากจะช่วยให้โรงพยาบาลรัฐบาลทั่วประเทศมีคุณภาพ มากขึ้น ผมทนตัวเล็กๆทำอะไรไม่ได้มากหรอกครับ ทำได้แค่นี้ต่อไปแล้วทุกคนต้องช่วยกันด้วยแต่ว่าผมพร้อมที่จะ เป็นแรงบันดาลใจดีๆให้ถ้าผมทำได้ถ้าผมทำได้นะ ถ้า ก็แค่นี้แหละครับ